จอมเทพโอสถตอนที่หนึ่งร้อยสอง ค่ายกลทั้งหมดตั้งขบวน ต้องการให้ข้าช่วยเหลือนิกายเมธาราตรีกำราบนิกายอื่นๆ ทั่วบริเวณใช่หรือไม่ จากบทสนทนาก่อนหน้าระหว่างพวกเขาทำให้เย่หยวนเดาได้เลยว่าลู่เหลียนคิดอะไรอยู่ ฮ่าฮ่า เจ้านี้ว่านอนสอนง่ายเสียจริง ข้าเข้าใจดีทุกอย่างแม้เพียงรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ แต่ข้าไม่ได้ต้องการเพียงแค่นั้น อีกสิ่งที่ข้าต้องการคือ ข้าต้องการให้เจ้านำนิกายเมธาราตรีกลับไปผงาดอีกครั้งในตอนเหนือ ลู่เหนียนกล่าวออกมาอย่างกระวนกระวายใจ เมื่อได้ยินเช่นนั้น เย่หยวนก็ยิ้มอย่างขมขื่นแล้วตอบกลับไปว่า ท่านผู้อาวุโสลู่ มันไม่เกินตัวข้าคนนี้ไปหน่อยหรือท่าน ข้าเป็นเพียงนักสู้ระดับต่ำในอาณาจักรแก่นแท้แห่งปราณเท่านั้น ฮ่าฮ่า เจ้าไม่จำเป็นจะต้องเจียมเนื้อเจียมตัวเช่นนี้หรอก แต่ในเมื่อเจ้าสามารถบรรลุจิตวารีได้ ในอนาคตเจ้าก็จะสามารถพัฒนาตัวเองได้อย่างไร้ขีดจำกัด เพียงแค่เจ้ายอมแพ้เท่านั้น เจ้าจงจำจดจำต้นน้ำ ลู่เหนียนเป็นเพียงผู้วายชนคนหนึ่งเท่านั้น จึงเป็นธรรมดาที่เขาจะไม่ขอความช่วยเหลือเรื่องตื้นๆแน่นอน และข้าขออะไรที่มันเกินกำลังของเย่หยวนก็อาจปฏิเสธได้เช่นกัน และถึงแม้เย่หยวนจะสัญญา แต่ในอดีตเขาก็อาจทำไม่ได้เช่นกัน จดจำต้นน้ำ ทั้งสี่คำนี้ดูเหมือนว่าจะมีความหมายอย่างมาก และสี่คำนี้มันชี้ให้เห็นว่าความสำเร็จในอนาคตของเย่หยวนจะต้องมีนิกายเมธาราตรีเป็นส่วนช่วยสำคัญ แต่ณขณะนี้มันยังไม่มีความหมายอะไรเป็นพิเศษ และสิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคตก็ต้องพึ่งเย่หยวนเช่นกัน หากเย่หยวนทรยศและกลายมาเป็นคนเนรคุณ คำพูดทั้งสี่คำนี้จะกลับมาทำร้ายตัวเขาเอง แต่กลับกัน หากเย่หยวนให้ความสำคัญกับสัญญานี้ และจงรักภักดีเช่นนี้ต่อไป ในภายภาคหน้าเย่หยวนจะเห็นค่าของคำพูดทั้งสี่คำที่เป็นดังเม็ดพืชที่ปลูกไว้ในหัวใจเย่หยวน ที่พร้อมจะเติบโตและแข็งแกร่งต่อไป เมื่อได้ยินเช่นนั้น เย่หยวนก็ยิ้มและกล่าวว่า ท่านผู้อาวุโสหอยุทธ ท่านกังวลเกินไปแล้ว แต่เดิมข้าเป็นศิษย์ของนิกายเมธาราตรีอยู่แล้ว และข้าช่วยเหลือนิกายเมธาราตรีด้วยกำลังทั้งหมดที่ข้ามี ลู่เหนียนพยักหน้าด้วยรอยยิ้ม เห็นได้ชัดว่าเขารู้สึกยินดีกับคำตอบของเย่หยวนอย่างมาก เขาไม่ต้องการให้เย่หยวนต้องมาสาบานเรื่องพวกนี้ต่อหน้าเขา ขอเพียงแค่เย่หยวนจงรักภักดีและช่วยเหลือนิกายเมธาราตรีเป็นเพียงพอ เท่านี้ลู่เหนียนก็รู้สึกยินดีอย่างมาก หากในอนาคตเย่หยวนจะกลายมาเป็นผู้ที่อยู่จุดสูงสุดของทุกสิ่ง เขาคงไม่แปลกใจหรือสงสัยเลยแม้แต่น้อย แม้ว่าเย่หยวนจะไม่แข็งแกร่งเท่า วู่หลาน แต่อย่างน้อยที่สุดด้วยพลังของเขา เขาสามารถฟื้นฟู นิกายเมธาราตรีให้กลับมาผงาดอีกครั้งในตอนเหนือได้แน่นอน ในอดีตเย่หยวนสำเร็จอาณาจักรหลอมรวมวิญญาได้ ยิ่งกว่านั้นยังมีขอบเขตจิตวิญญาอาณาจักร จิตวารีสงบแล้วอีกล่ะ จะมีใครสามารถหยุดเขาได้เลยในตอนนั้น ความแตกต่างระหว่างระดับพลังและดินแดน เหนือและดินแดนใต้เป็นอะไรที่ค่อนข้างมาก และนิกายนี้ขึ้นชื่อว่าแข็งแกร่งที่สุดในดินแดนไร้ สิ้นสุดก็อยู่ในเหนือเช่นกัน ในนิกายเมธาราตรีเป็นหนึ่งในนิกายที่ใหญ่ที่สุดในตอนเหนือ แต่ต่อมาเนื่องจาก พวกชนรุ่นใหม่ไม่สามารถควบคุมสิ่งต่างๆที่ชนรุ่นก่อนสร้างเอาไว้ได้ จึงทำให้พวกเขาถูกกลืนกินด้วยนิกายอื่นๆ จนในที่สุดรากฐาน แทบทั้งหมดในดินแดนเหนือถูกทำลายไปจนหมดสิ้น ตลอดหลายปีที่ผ่านมาพวกระดับสูงแห่งนิกายราตรีก็ไม่มีเป้าหมายในการกลับไปทวงอำนาจในอดีตคืนมาได้เลย ดินแดนเหนือและทั้งสิบแคว้นแห่งเมธาราตรีมัน ทั้งยากจนและแห้งแล้งจนทุกด้าน แถมพวกอัจฉริยะก็มีเพียงหยิบมือเท่านั้น ดังนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้การกลับไปผงาดอีกครั้งในดินแดนเหนือ พวกเขาจะทำได้อย่างไร นอกจากนี้ทุกคนที่ผ่านเส้นทางก้าวสวรรค์ภายในดินแดนแคว้นเมธาราตรีก็ไม่มีใครสักคนเลยที่บรรลุจิตวารีสงบ ลู่เหนียนหัวเราะออกมาพร้อมกับตอบรับด้วยความยินดี ฮ่าฮ่า พอได้ยินเจ้ากล่าวเช่นนั้น ในที่สุดปัญญา ในใจของข้า ที่ค้างมาเนิ่นนานก็ถูกปลดปล่อยไปเสียที แท้จริงแล้วเส้นทางสวรรค์ทั้งหมดทั้งสิบแห่งและสิบแห่งนั้นก็มีคนทำหน้าที่เฝ้าอย่างข้าเช่นกัน แต่ข้ามั่นใจอย่างยิ่งว่าไม่มีใครเลยสักคนที่โชคดีอย่างข้า เขาไม่คิดเลยว่าเขาจะได้เห็นผู้กอบกู้นิกายของเราด้วยสองตาของตัวเองเช่นนี้ เพียงเท่านั้นข้าคง ตายตาหลับพร้อมกับรอยยิ้มได้แล้วล่ะ หากทุกคนอยู่ตรงนี้รู้คงรู้ทันทีว่าลู่เหนียนในขณะนี้พึงพอใจอย่างมาก เพียงใดในตัวเขาเองก็ไม่สนใจเรื่องความเป็นความตายเลยแม้แต่น้อยหยวนยิ้มแล้วกล่าวว่า ท่านผู้อาวุโสหอยุทธอย่าเพิ่งกล่าวอะไรเช่นนั้นเลย หากเส้นทางนี้ยังไม่ถูกปิดผนึกลง บางทีท่านอาจมีโอกาสได้เห็นวันที่นิกายเมธาราตรีจะผงาดขึ้นอีกครั้งในดินแดนเหนือ ไม่ต้องพูดให้คนแก่อย่างข้าคนนี้สบายใจหรอกเจ้าหนุ่ม ชีวิตและความตายมันขึ้นอยู่กับโชคชะตา คนแก่ๆคนนี้เข้าใจดี เย่หยวนไม่ได้กล่าวต่อแต่อย่างใด เย่หยวนเข้าใจดีถึงความหมายนั้น ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับชะตากรรมไม่มีใครรู้ว่าเขาจะอยู่ถึงวันต่อไปหรือไม่ หากในอนาคตเขามีพลังมากพอและจิตวิญญาณของลู่เหนียนยังไม่สงบไปแล้วก็ข้าจะกลับมาช่วยลู่เหนียนให้ได้ เอาละพวกเราก็นอกเรื่องมานานแล้ว ถึงแม้ว่าเจ้าจะบรรลุจิตวารีสงบได้ แต่เจ้าก็ยังต้องพิชิตส่วนสุดท้ายนี้ไปให้ได้ ในส่วนท้ายที่สุดวรยุทธ์สูงสุดแห่งนิกายเมธาราตรีของข้า เพลงดาบเทพอัศนีบาทม่วง ด้วยวรยุทธ์ไร้ต้านนี้ เจ้าจะสามารถรับมือกับมันได้เพียงใด หากเจ้ารับมือมันได้เพียงเล็กน้อย ข้าจะหยุดและปล่อยให้เจ้าผ่านส่วนสุดท้ายไปได้เลย ลู่เหนียนกล่าว เส้นทางก้าวสวรรค์แห่งนี้ดำรงอยู่นานมาเป็นพันๆปีแล้ว แต่ไม่มีใครเลยสักคนที่สามารถบรรลุจิตวารีสงบได้ ดังนั้นลู่เหนียนจึงไม่ต้องการปล่อยให้เย่หยวนไปเสี่ยงกับส่วนสุดท้าย เพราะในช่วงสุดท้ายมันคลาดชีวิตของสุดยอดอัจฉริยะคนนี้ลงได้ อย่างไรก็ตามด้วยพลังเพียงแค่แก่นแท้แห่งปราณระดับเก้าของเย่หยวน จึงทำให้โอกาสการผ่านของเขาไปไม่ค่อยสูงนัก ข้าขอขอบพระคุณท่านมากที่หวังดีกับข้าเช่นนี้ แต่โปรดอย่าปฏิบัติกับข้าแตกต่างกับคนอื่นด้วยเถิด หากข้าไม่สามารถผ่านเส้นทางก้าวสวรรค์ด้วยกำลังของตัวเองได้ แสดงว่าข้าไม่มีคุณสมบัติพอในการช่วยฟื้นฟูนิกายทางแดนเหนือเป็นแน่ เย่หยวนปฏิเสธความปรารถนาดีของลู่เหนียนแทน เย่หยวนไม่ต้องการให้ตนเองได้รับสิทธิพิเศษเช่นนี้ เมื่อเขาเข้าใจเกี่ยวกับจิตวารีสงบในส่วนที่สอง ดังนั้นเขาจึงอยากรู้ว่าหากผ่านส่วนสุดท้ายไปได้ เขาจะได้รับอะไรอีกหรือไม่ แม้ตนของเขาจะมาถึงจุดนี้ แต่เขาก็ไม่เคยดูถูกนิกายเมธาราตรีเลยแม้แต่น้อย เขาสงสัยว่าเหตุใดเขาจึงไม่เคยได้ยินชื่อว่าวู่หรานในตอนที่อยู่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์มาก่อนเลย ด้วยการบรรลุจิตวารีสงบได้ในดินแดนสามัญเช่นนี้ แถมยังทิ้งวรยุทธ์เพลงดาบอันล้ำค่าเช่นนี้ไว้อีก ลู่เหนียนไม่ทราบเลยว่าเหตุใดเย่หยวนถึงต้องการเช่นนั้น เขาได้แค่คิดว่าเย่หยวนคงเป็นผู้ทรนงตนอย่างมากถึงได้กล่าวเช่นนั้นออกไป เย่หยวน อานุภาพของเพลงดาบอัสนีบาทม่วงทองเป็นอะไรที่เกินและหยั่งถึงได้ เหล่าอัจฉริยะที่จะทดสอบพลังของมันต้องล้มเหลวกันทั้งสิ้น แม้แต่เหล่าศิษย์ระดับอาณาจักรหลอมรวมวิญญาณจำนวนมากก็ล้มเหลวเช่นกัน แม้เจ้าจะบรรลุจิตวารีสงบได้ แต่พลังของเจ้าก็ยังตื้นเกินไป ข้าอยากให้เจ้าคิดดูให้ดีก่อนที่จะกล่าวออกมา เย่หยวนยิ้มและตอบกลับว่า ข้าเข้าใจว่าท่านต้องการสิ่งใด แต่การที่ท่านให้ข้ารับเพลงดาบอันนี้เพียงครั้งเดียว แล้วข้าจะสามารถเข้าใจมันอย่างลึกซึ้งได้อย่างไร หากข้าได้รู้เพลงดาบเทวะอัศนีม่วงทองเพียงครึ่งครึ่งกลางๆแบบนี้ ท่านคิดว่ามันตลกไปหน่อยหรือ นี่เจ้า ลู่เหนียนหมดคำพูดที่จะโต้เถียงกับเขา เย่หยวนกล่าวต่อไปว่า ท่านเจ้าหอยุทธ ข้ารู้ดีว่าสิ่งที่ท่านกำลังจะทำให้ข้า มันมีความหวังดีทั้งสิ้น แต่พืชที่เติบโตมาในสวนเพาะปลูกใดบ้างที่จะแข็งแกร่งอย่างแท้จริง หากกลายเป็นผู้ที่อยู่จุดสูงสุด โดยผ่านเส้นทางที่ราบเรียบและปลอดภัยเช่นนี้ ข้าเกรงว่ามันจะเป็นเพียงความแข็งแกร่งจอมปลอมเท่านั้น ข้าเชื่อว่าในอดีต กว่าลู่หวานจะกลายมาเป็นลู่หวานที่นี่ที่มีคนล่ำลือเช่นนี้ เขาต้องผ่านเส้นทางที่เต็มไปด้วยอุปสรรคและท้าทายความตายมานับครั้งไม่ถ้วน ท่านว่าจริงหรือไม่ ลู่เหนียนถอนหายใจด้วยความเสียดายและตอบกลับไปทันทีว่า ดูเหมือนว่าชายแก่ๆคนนี้จะมองเจ้าผิดไปจริงๆ ที่แท้เจ้าเป็นเพียงเด็กเหลือขอคนหนึ่งเท่านั้น ลืมทุกอย่างที่ข้ากล่าวไปก่อนหน้า ในเมื่อเจ้าหยิ่งผยองเช่นนี้ ก็คงปล่อยให้เป็นไปตามเวรตามกรรมของเจ้า เอาละจงพยายามให้ถึงที่สุด เย่หยวนโค้งคำนับต่อลู่เหนียนและกล่าวว่า ขอบคุณที่ท่านยอมเปิดทาง ลู่เหนียนไม่สนใจคำพูดใดๆของเย่หยวน ทันทีที่ลู่เหนียนกล่าวเสร็จเขาก็หายไปทันที พร้อมกับบรรยากาศที่เปลี่ยนไปอย่างชัดเจน บรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยจิตสังหาร เย่หยวนตระหนักได้ว่าแรงกดดันที่เต็มไปด้วยจิตสังหารอย่างแท้จริง หากเขาพลาดไปแม้แต่นิด สิ่งเหล่านี้อาจฆ่าชีวิตเขาไปได้ในทันที ในเวลาเดียวกัน ในส่วนสุดท้ายของเส้นทางก้าวสวรรค์ได้ถูกปกคลุมไปด้วยเมฆและหมอกจำนวนมาก มากซะจนร่างของเย่หยวนได้หายไปจากสายตาของทุกคน ทุกคนที่กำลังเฝ้ามองดูอยู่ รู้สึกถึงแรงกดดันที่เต็มไปด้วยจิตสังหารออกมา จากเส้นทางเก้าสวรรค์ บางคนที่อยู่ในอาณาจักรแก่นแท้แห่งฟ้าระดับที่สูงมากเกือบจะหมดสติในทันทีที่ได้รู้สึกถึงมัน ภายนอกยังรู้สึกถึงแรงกดดันที่หนาแน่นขนาดนี้ และนับประสาอะไรกับเย่หยวนที่อยู่ภายในนั่น หัวใจของทุกคนเต้นแรงขึ้นจนคร่อมจังหวะด้วยความวิตก พวกเขาต่างรู้ดีว่าในขณะนี้เย่หยวนกำลังเผชิญหน้ากับส่วนที่ทรงพลังและน่าเกรงกลัวที่สุด จนทำให้คำถามครั้งสุดท้ายที่เคยตั้งคำถามไว้ผุดขึ้นมาทันทีอีกครั้ง เขาจะสามารถผ่านมันได้จริงๆน่ะหรือ?